คุยกันก่อนนะอ๋อมนะ วันนี้เรามาเจอแฟนคลับเนี่ยมีความรู้สึกยังไงฮะ
ครับ ก็รู้สึกดีใจครับผมแล้วก็ตื่นเต้นมากนะครับต้องบอกว่า เนี่ยนะต้องบอกว่า ได้รับการต้อนรับอย่างดีมากๆเลยนะครับซึ่งเป็นกำลังใจอย่างดีมากๆครับ
ครับ พี่อ๋อมระวังฮะระ
ครับ
วังแหวนฮะ
<laughs>
โอ้โห นี่ไม่ใช่แล้วคือขอตุ๊กตาแต่เช้าแล้ว
โอ้โห ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้เลยเอาตัวนี้ไหมตัวใหญ่ไหมครับ
<laughs> เอาอย่างนี้ถาม ถ้าแกยกไหวนะ ถามดีกว่าเรื่องผลงานฮะตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างฮะ
ครับ ตอนนี้ก็มีละครที่ออกอากาศอยู่นะครับละครเรื่อง
ครับ
อะไรนะครับ ขอดังๆอีกทีครับ โอ้โหน่ารักมากนะครับดังสวรรค์สาบครับผม
เล่นเป็นอะไรฮะผม
เล่นเป็น นางเอก เล่นเป็นคุณการครับผม
เดี๋ยวแป๊บนึงฮะน้องแถวหน้าจะดูดพี่อ๋อมเข้าไปเลยไหมฮะ โอ้ย ในตัวแสดงนี้ชื่อว่าอะไรฮะ
ชื่อคุณการครับผมคุณการใช่ครับ
คุณการ โอ้โหคือ แป๊บนึงฮะน้องกินนกหวีดเป็นอาหารกันแล้วฮะ โอ้โห ครับไอ้ละครเรื่องนี้เป็นแนวอะไรฮะอ๋อมฮะ
ครับ เป็นแนว เป็นดราม่านิดๆครับผมคือตัวผมเนี่ยต้องแบบเป็นคนคอยดูแลนางเอกคือดาวหวันซึ่งคือน้องปูปยานะครับเล่นเป็นนางเอก
ครับ ครับ
ก็เป็นแนวแบบดราม่านะครับคอยดูแล
อ๋ออันนี้คือจบเรื่องผลงานละครไปแล้วนะครับเรามาคุยกันในเรื่องของวันนี้เรามาถึงที่
ครับ
ToyotaBuzz กันมาดีกว่า
ครับผม
เรามีความผูกพันอะไรกับตัวของ ToyotaBuzz บ้างครับอ๋อมครับ
ก็จริงๆแล้วผมก็ใช้บริการอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับสำหรับ ToyotaBuzz นี่ครับ
ครับ ครับผมโอ้โหเรียกว่าสุดยอดมากๆครับ
ครับ
วันนี้นะครับก็มีอีกหนึ่งเสียงครับที่จะมาพูดคุยและก็ขอบคุณนะครับแขกผู้มีเกียรติวันนี้ด้วยนะครับขอเรียนเชิญนะครับคุณวิลาวัลย์นิ่มทัศนะ